จริงๆใครก็ทำให้ใครทุกข์ไม่ได้ จริงๆนะเราเนี่ยทำร้ายตัวเอง ใครหยิบยื่นความทุกข์ให้เราได้ไหมใครหยิบยื่นความสุขเราได้ไม่ได้นะ เราทั้งหมดเลยพระเจ้าให้เน้นหลักอัตตหิตโนนาโถเนี่ยเป็นต้นตอทั้งหมดเลยทั้งฝ่ายบวกฝ่ายลบ เมื่อเราเข้าใจนี้ปุ๊บเราจะเลิกโทษผู้อื่น เราจะไม่ได้ไปพุ่งไปที่อื่นเพราะคนนั้นเพราะคนนี้ใช่ไหม นะเช่นเพราะคนนั้นคนนี้ทำให้ฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะจริงๆเราไม่ใช่นะ
ตัวเราเอง
คนนี้ก็ทำให้เราทุกข์ไม่ได้นะความไม่ชอบเขาในใจเราทำให้เราเป็นทุกข์จริงๆเขาเป็นตัวตัวหนึ่งตัวตั้งตัวหนึ่งเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะ ยังเป็นกลางๆอยู่ถ้าเราชอบเขาเราก็มีความสุขถ้าเราไม่ชอบเขาเราก็มีความทุกข์ ตกลงเขาไม่เคยเป็นอะไรเลยเนี่ยกูไม่เคยเป็นอะไรมึงนั่นแหละเป็นอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมมึงไม่เคยรู้มึงเลยมึงมาโทษแต่กูใช่ไหม ความไม่ชอบเขาในใจเราไม่ชอบนะความไม่ชอบเขานะเขายังเป็นเขาเหมือนเดิมนะความไม่ชอบเขาในใจเราทำให้ใจเราเป็นทุกข์แต่ถ้าวันดีคืนดีสถานการณ์เปลี่ยนไปความชอบเขาในใจเราทำให้ใจเรามีความสุขเห็นไหม ท่านจึงบอกให้เรารู้ทันวาระจิตฉลาดในวาระจิตของเราเนืองๆเขาเรียกว่าให้มองย้อนกลับเข้ามานี่คือการปฏิบัติขั้นสูงคือมองย้อนกลับเข้ามามึงอยู่ที่ไหนใช่ไหมอยู่พารากอนเหรอใช่ไหมอยู่สยามสแควร์อยู่มาบุญครองที่ไหนมึงก็มองย้อนกลับมาได้ทั้งหมดนี่แต่ถ้าอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าไม่ได้มองกลับมาย้อนกลับมาปุ๊บก็ไม่ใช่การประพฤติธรรมไม่ใช่การปฏิบัติธรรมมาทำอะไรก็ไม่รู้ มาทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าทำอะไรทำไปทำไมก็ไม่รู้เบื่อหรือเซ็งเลยใช่ไหมสุดท้ายออกไปก็คือไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็ไปกินเหมือนเดิมเที่ยวเหมือนเดิมยิ่งหนักกว่าเดิมอีก